โดยการเข้าพบครั้งนี้นะคะเป็นการเข้าพบที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะมีทั้งชมรมกีฬาและสุขภาพบ้านบางเทานะคะซึ่งครั้งนี้ก็จะนำโดยคุณเกชาเกราะเหล็กประธานชมรมกีฬาและผู้ใหญ่บ้านค่ะยังมีที่ปรึกษาชมรมนะคะคุณมาโนชพันฉลาดค่ะแล้วก็ยังมีรองนายกอบจภูเก็ตนะคะคุณสรธรรมจินดาแล้วก็ยังมีนักกีฬาไอรอนแมนชิงแชมป์โลกค่ะก็คือคุณเจเรคุณจเร
ครับ
เจียรนัยนะคะทั้งหมดนี้ได้เข้าพบท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะท่านสมหมายปรีชาสินนะคะเพื่อเป็นการขอกำลังใจแล้วก็ให้ทางจังหวัดภูเก็ตสนับสนุนด้านของงบประมาณเพราะเขาจะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันนะคะรายการนี้มีชื่อว่า
ครับ
Ironman เจ็ดสิบจุดสาม World Championship นั่นเองค่ะอย่างที่บอกว่าทำการแข่งขันที่สหรัฐอเมริกาจะมีขึ้นในวันที่เก้ากันยายนเดือนหน้าค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในประเทศไทยเลยที่ไปแข่งขันหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจเร เจียรนัยเนี่ยก็เป็นนักกีฬาที่มาจากบ้านบางเทาเลยนะครับตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคนไทยหนึ่งเดียวนะครับที่จะเข้าแข่งขันในการแข่งขันรายการนี้นะครับไตรกีฬาชิงแชมป์โลกที่ลาสเวกัส
ใช่ค่ะ
โดยที่ผ่านมาครับจเรก็ได้สร้างผลงานในการแข่งขันรายการต่างๆ ทั้งในและก็ต่างประเทศกว่า สิบ รายการนะครับ แต่ขณะนี้ก็ยังขาดนะฮะขาดในเรื่องของงบประมาณสำหรับการเดินทางไปแข่งขันนะครับ
ค่ะ
ก็เลยจะขอความร่วมมือกับทางจังหวัดเพื่อสนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้ โดยจะออกเดินทางไปแข่งขันในวันที่ สาม กันยายนนี้ครับ
ใช่ค่ะโดยทางด้านของนักกีฬาตัวแทนประเทศไทยนะคะบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้มีการตั้งเป้าหมายไว้ด้วยว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็อยากให้ติดอันดับหนึ่งในร้อยนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าติดแล้วนะก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตของเราให้ทั่วโลกรู้จักมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
ในส่วนของเรื่องของงบประมาณแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเขาบอกว่าตอนนี้นะคะก็จะมีทั้งเพื่อนๆแล้วก็สถานประกอบการโรงแรมสนับสนุนในบางส่วนแต่ก็ยังไม่เพียงพอค่ะโดยงบที่ต้องใช้จริงเนี่ยยังมีอีกนะคะก็เลยอยากจะขอการสนับสนุนจากหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ครับ ซึ่งการมาเข้าพบท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตของเราครั้งนี้นะครับ ก็มีท่านประธานชมรมกีฬาบ้านบางเทานะครับ
ค่ะ
นายเกชาเกาะเหล็กมาด้วยกันนะครับก็พูดถึงเรื่องราวของการสนับสนุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าทางชมรมกีฬาบ้านบางเทาเนี่ยก็ได้สนับสนุนนักกีฬามาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะแข่งขันรายการใดๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่านักกีฬาก็เป็นคนที่มีความสามารถ แต่ก็ยังขาดงบประมาณบางส่วนนะครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะขอประสานให้ทางจังหวัดหรือว่าหลายๆหน่วยงานเนี่ยครับได้สนับสนุนงบประมาณในการเดินทางแข่งขันครั้งนี้
ใช่ค่ะโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตบอกเลยนะคะว่าอยากให้นักกีฬาทำการแข่งขันจนสุดความสามารถนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยและจังหวัดภูเก็ตของเราค่ะในส่วนของปัญหาด้านงบประมาณเดี๋ยวจะมีการประสานงานให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการสนับสนุนต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ